สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ 13 กันยายนนะครับ วันนี้เรามี ข่าว Bitcoin นะครับที่ พูดถึงในเรื่องของ Holder ที่เป็นผู้หญิงนะครับที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มีเป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมเพราะปกติจะเป็นผู้ชายซะมากกว่านะที่ ตื่นเต้นกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ก่อนอื่นเราขอบคุณใน แหล่งข่าวของเราครับกับสยาม blockchain.com นะครับ มาเริ่มกันเลยนะฮะกับผลสำรวจครับเผย 65% ของนักลงทุนคริปโตนี่เป็น HODLers นะชี้ ผู้หญิงเนี่ยมีแนวโน้มนะที่จะถือครองระยะยาวมากกว่าผู้ชายด้วยนะฮะ เฮ้ยทำไมล่ะ เขาบอกว่าผู้หญิงเนี่ยมีความอดทนมากกว่าผู้ชายจริงหรือเปล่าผมว่าจริงนะฮะเพราะว่าทุกเดือนผู้หญิงต้องเป็นประจำเดือนด้วยนะแล้วมันทรมานมาก นะครับ สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างคริปโตครับได้ดึงดูดนักลงทุนจำนวนมากครับเนื่องจากว่าศักยภาพที่น่าสนใจนอกจากจะทำหน้าที่เป็นเหมือนเงินตราทั่วไปก็คืออนุญาตทุกคนเนี่ยส่งแล้วก็รับการชำระเงินแล้วนะครับ สินทรัพย์อย่างคริปโตยังมีประโยชน์อื่นๆอีกด้วยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถซื้อขายได้แล้วก็เงินทุนสามารถเก็บไว้ในกระเป๋าดิจิทัลกระเป๋าเงินเหล่านี้เนี่ยช่วยให้นักลงทุนเนี่ยสามารถรักษาเงินของพวกเขาให้ปลอดภัยจากภาวะเงินเฟ้อได้ด้วยแล้วก็ปลอดภัยจากการถูกควบคุมได้ด้วยนะครับ ตามรายงานล่าสุดของ Gemini Trust Company LLC ครับซึ่งเป็นกระดานเทรดคริปโตหลายคนที่ลงทุนในสินทรัพย์คริปโตครับใช้มันเป็นที่เก็บมูลค่า ในการสำรวจผู้คนกว่า 6,000 คนทั่วโลกครับตลาดแลกเปลี่ยนพบว่า 65% ของนักลงทุนเนี่ยเป็น HODLers นะครับคือคนที่ถือยาวๆนะครับ นักลงทุนประมาณ 2 ใน 3 ถือครองสินทรัพย์คริปโตของตนไว้โดยไม่คำนึงถึงความผันผวนของตลาดนั่นหมายความว่านักลงทุนเหล่านี้เนี่ยมองว่าคริปโตเป็นทองคำดิจิทัลครับแล้วก็ถือไว้เป็นที่เก็บมูลค่า ที่น่าสนใจก็คือคำว่า hold หมายถึง hold on for dear life หรือวงเล็บภาษาไทยว่าง่ายๆว่าถือไว้เพื่อชีวิตอันเป็นที่รักนะครับ ส่วนว่ามันแปลดีนะ hold คำนี้นะฮะ hold on for dear life นะครับ ส่วนที่เหลืออีก1ใน3คือผู้ที่เข้าร่วมในการซื้อขายแล้วก็ใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเป็นตัวเลือกในการชำระเงินนะครับ ผู้ตอบแบบสอบถามที่สุ่มตัวอย่างเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกที่สำคัญอื่นๆนะฮะเกี่ยวกับการนำคริปโตเนี่ยมาใช้นะฮะของนักลงทุนประมาณ 38% ครับของผู้คนในสหราชอาณาจักรครับปฏิเสธที่จะเข้าสู่วงการคริปโตเนื่องจากว่ากังวลเกี่ยวกับความชัดเจนด้านกฎระเบียบ นะครับอันนี้อาจจะติดอยู่ในกรอบของระเบียบเดิมๆนะฮะ ผู้ตอบแบบสอบถามชาวฝรั่งเศส 32% ครับมีข้อกังวลคล้ายกันเกือบครึ่งหนึ่งครับ 49% ของผู้ตอบเนี่ยแบบสอบถามในสิงคโปร์กังวลเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของกฎระเบียบเช่นกัน แม้ว่าจะมีการรับรู้ว่า เป็นมิตรกับคริปโตก็ตามนะครับความไม่แน่นอนนี้ครับได้ขัดขวางนักลงทุนรายบุคคลและก็นักลงทุนสถาบันครับที่มีศักยภาพ ไม่ให้เข้าสู่ตลาดคริปโตครับพวกเขายังคงกลัวผลกระทบทางการเงินและก็กฎหมายที่อาจเกิดขึ้นกับการลงทุนของพวกเขานะครับ อีกหนึ่งการเปิดเผยที่น่าสนใจของรายงานก็คือช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างนักลงทุนชายและก็หญิงครับในปี 2022 เจ้าของคริปโต 58% ครับเป็นเพศชายแล้วก็ 42% เป็นเพศหญิง 2 ปีต่อมาครับตัวเลขนี้เปลี่ยนนะเป็น 69% แล้วก็ 31% ตามลำดับครับ แม้ว่าผู้ชายจะมีสินทรัพย์คริปโตมากกว่าผู้หญิงครับแต่จำนวนผู้หญิงที่เป็น HODLers นะครับสูงกว่าผู้ชายนะ ผู้หญิงถึงแม้จะเพิ่งเข้ามาแต่ถือครองแบบถือยาวเลยมากกว่า นะครับผู้หญิงมีแนวโน้มที่จะลงทุนในคริปโตระยะยาวมากกว่าผู้ชายนะครับโดยไม่สนใจว่าตลาดจะผันผวนแค่ไหนนอกจากนี้ครับรายงานของ Gemini ยังชี้ให้เห็นว่า มีนักลงทุนจำนวนมากครับเข้ามาในตลาดคริปโตในปีนี้ครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะความคุ้นเคยและก็ความมั่นใจที่เพิ่มขึ้นหลังจากที่สำนักงานกลต.สหรัฐอนุมัติ Bitcoin Spot ETF ครับเป็นครั้งแรกเมื่อ 10 มกราคมปีนี้นะฮะที่ผ่านมา การอนุมัติดังกล่าวครับช่วยกระตุ้นการนำสินทรัพย์คริปโตมาใช้นะครับรายงาน Gemini เปิดเผยนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเจ้าของคริปโต 37% ครับถือครองคริปโตบางส่วนผ่าน ETF ด้วย โดย 13% กล่าวว่าพวกเขาเข้าสู่ตลาดผ่าน ETF โดยเฉพาะครับ สิ่งที่เน้นย้ำว่าตราสารทางการเงินได้จัดหาวิธีที่ง่ายแล้วก็มีการควบคุมมากขึ้นสำหรับผู้คนในการลงทุนใน cryptocurrency สิ่งนี้นะสิ่งนี้เน้นย้ำนะนั่นแปลว่า ผู้คนที่มาลงทุนใน ETF เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็เหมือนอยากจะลงทุนในคริปโตแต่ว่าก็ยังติดในเรื่องของความน่าเชื่อถือเนาะของตลาดการเงินต้องให้มีใครสักคนมาดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็น ช้อยส่วนบุคคลเนาะทางเลือกของแต่ละคนไป ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินกล่าวว่าผลิตภัณฑ์ ETF เนี่ยนะฮะได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นตัวเปลี่ยนเกมในระบบนิเวศ Web3 นะครับเพียง 6 เดือนหลังจากที่ Bitcoin ETF และแบบ Spot นะฮะเริ่มซื้อขาย Ethereum ETF แบบ Spot ก็ได้รับการอนุมัติตามกฎระเบียบในอเมริกาเช่นกันนะฮะขณะเดียวกันครับสินทรัพย์คริปโตได้รับการยอมรับทั่วโลกกล่าวคือในประเทศต่างๆเช่นฮ่องกงออสเตรเลียญี่ปุ่นแล้วก็เอลซัลวาดอร์เป็นต้นครับการยอมรับคริปโตที่เพิ่มขึ้นนี้ทำให้มันกลายเป็นประเด็นร้อนแรงครับไม่เพียงแต่ในแวดวงการเงินเท่านั้นแต่ยังรวมถึงในแวดวงการเมืองด้วย ในอเมริกาตรงนี้ร้อนแรงมากนะครับผม ผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองกล่าวว่า cryptocurrency ครับได้กลายเป็นประเด็นสำคัญนะครับในการเลือกตั้งนะครับประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะที่เขามีการต่อสู้กันเรื่องนี้มากๆเลย นะครับ ก็ มันบ่งชี้ว่าเจ้าของคริปโต 73% ในสหรัฐและจะลงคะแนนเสียงนะครับให้กับประธานาธิบดีคนต่อไปโดยพิจารณาจากท่าทีของพวกเขาเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็มองว่านี่เป็นสัญญาณว่าสินทรัพย์คริปโตกำลังได้รับการยอมรับแล้วก็เริ่มแพร่กระจายออกไปมากขึ้นทั่วโลกนะครับ เนี่ยมันเป็นทิศทางที่ดีมากๆนะฮะที่คนสนใจกันมากขึ้น มาดูข่าวนี้ฮะค่อนข้างกาวนิดนึง หรือไม่นิดหรอก <laughs> นักวิเคราะห์ชื่อดังครับชี้ราคาบิตคอยน์มีโอกาสที่จะแตะ 100,000 ดอลลาร์ครับภายในเดือนธันวาคมนี้นะครับผม 100,000 ดอลลาร์ครับในธันวาคมนี้นะเขาว่าอย่างนั้น ตอนนี้นะบิตคอยน์อยู่ในช่วงพักฐานครับหลังจากที่เผชิญกับแรงขายและก็ความกังวลอย่างหนักในตลาดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับราคาก็ลดลงกว่า 19% จากจุดสูงสุดในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับและปัจจุบันก็ทดสอบแนวต้านที่ประมาณ 58,000 ดอลลาร์ แม้ว่าจะมีการปรับตัวลดลงเมื่อเร็วๆนี้ครับแต่อนาคตโดยรวมยังคงมีความหวังนะครับราคาณปัจจุบันนี้วันที่ 12 นะช่วงบ่ายๆ ก็ 58,311 ดอลลาร์นะครับ ข้อมูลจาก CoinMarketCap นะ นักวิเคราะห์และก็นักทุนชั้นนำคาดการณ์ว่าราคาจะพุ่งขึ้นโดยมีการคาดการณ์ว่า Bitcoin จะแตะระดับ 100,000 ดอลลาร์ครับภายในสิ้นปีนี้ นักวิเคราะห์คนหนึ่งนะฮะเพิ่งแบ่งปันแผนภูมิพร้อมการทำนายทางเทคนิคครับที่ชี้เห็นถึงการทะลุกรอบที่อาจเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า ช่วงการพักฐานนี้ครับอาจเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการปรับขึ้นครั้งต่อไปเนื่องจาก Bitcoin ยังคงทดสอบระดับแนวต้านที่สำคัญ นักทุนกำลังจับตาดูตัวชี้วัดทางเทคนิคเหล่านี้ครับอย่างใกล้ชิดครับเพื่อกำหนดทิศทางราคาในอนาคต ของสกุลเงินดิจิทัลชั้นนำอย่าง Bitcoin นะครับด้วยความผันผวนที่ยังคงมีอยู่ไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าครับจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับทิศทางของ Bitcoin ด้วย ซึ่งมันก็ใกล้เลือกตั้งของสหรัฐมากๆแล้วนะครับ Bitcoin นะฮะก็อยู่ในระดับที่สำคัญเลยนะมีเป้าหมายที่จะกลับคืนสู่ราคาที่สูงขึ้นแล้วก็มี การเริ่มต้นแนวโน้มขาขึ้นนะครับหลังจากหลายสัปดาห์แห่งความกลัวและความไม่แน่นอนที่มีผลต่อตลาดนะครับการมองโลกในแง่ดีก็เริ่มกลับมาอย่างช้าๆเนื่องจากนักลงทุนชั้นนำเนี่ยแบ่งปันมุมมองที่มั่นใจมากขึ้น หนึ่งในเสียงชั้นนำในการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือไคโรนะครับคาอีโรนะ นักลงทุนและก็นักเทรดครับเพิ่งโพสต์การวิเคราะห์ทางเทคนิคบน X ครับการวิเคราะห์ของเขาเนี่ยเปรียบเทียบกราฟ Bitcoin ปัจจุบันกับกราฟจากเดือนมกราคมครับซึ่งเป็นเดือนสำคัญเมื่อ Bitcoin ETF แบบ Spot ได้รับการอนุมัติครับ และราคาพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว มันมีลักษณะกราฟที่คล้ายกัน การทำนายของไคโลคาดว่า Bitcoin จะไปถึง 100,000 ดอลลาร์ครับภายในธันวาคมนะซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นเป้าหมายสำคัญสำหรับนักลงทุนคริปโตครับ นับตั้งแต่ช่วงขาขึ้นครั้งล่าสุดในขณะที่ตลาดกำลังฟื้นตัวจากการปรับฐานหลายครั้งครับนับตั้งแต่เดือนมีนาคมแนวคิดที่ว่า Bitcoin จะบรรลุเป้าหมายนี้เนี่ยภายในสิ้นปีก็ไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อมครับ การชุมนุม Bitcoin นั้นรวดเร็วแล้วก็ระเบิดได้ในอดีตซึ่งทำให้การคาดการณ์นี้เป็นไปได้หากว่าโมเมนตัมของตลาดฟื้นตัวในไม่ช้านะครับ ตลาดยังคงอยู่ในช่วงการฟื้นตัวแต่ว่านักลงทุนหลายคนกำลังจับตาเป้าหมาย 100,000 ดอลลาร์นี้ว่าเป็นไปได้จริงหรือไม่นะครับหาก Bitcoin สามารถที่จะทะลุผ่านแนวต้านที่สำคัญได้ ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับอาจเป็นการผลักดันอย่างรวดเร็วไปสู่เหตุการณ์สำคัญนี้ ซึ่งเป็นการปูทางสำหรับการวิ่งแบบวัวกระทิงครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งนะครับ กระทิงจะตื่นหรือเปล่าต้องมาดูกัน ก็ นี่เป็นแล้วก็มี อีกหนึ่งข้อมูลนะครับ Bitcoin ครับซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 56,443 ดอลลาร์หลังจากพุ่งขึ้น 10% จาก 52,540 ดอลลาร์นะครับขณะนี้ราคากำลังทดสอบแนวต้านในพื้นที่ 58,000 ดอลลาร์ แม้จะมีการเคลื่อนไหวในเชิงบวกนี้แต่ว่า Bitcoin ยังคงอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่แบบ exponential หรือว่าEMA 200 นะฮะ ซึ่งปัจจุบันอยู่ที่ 58,820 ดอลลาร์นะครับ EMA นี้ครับทำหน้าที่เป็นระดับแนวต้านที่สำคัญตั้งแต่เดือนสิงหาคมนะต้นเดือนเป็นต้นมา ซึ่งส่งผลให้โมเมนตัมนี้นะฮะ มันเป็นเขาเรียกว่าส่งผลต่อโมเมนตัมระยะสั้นนะครับเพื่อให้กระทิงสามารถควบคุมแล้วก็เริ่มต้นแนวโน้มขาขึ้นแข็งแกร่งขึ้น Bitcoin ต้องทะลุผ่าน 4 ชั่วโมง 200 EMA แล้วก็ทะลุระดับ 60,000 ดอลลาร์ที่สำคัญ ซึ่งเป็นอุปสรรคทางจิตวิทยานะครับที่สำคัญสำหรับนักลงทุนคริปโต การเอาชนะจุดต้านทานเหล่านี้ได้สำเร็จอาจทำให้ Bitcoin ตั้งเป้าไปที่ราคาช่วงกลางที่ 65,000 ดอลลาร์นะครับในทางกลับกันครับหาก Bitcoin ไม่สามารถทะลุ ไอ้เส้น 4 ชั่วโมง 200 EMA นี้ได้นะฮะเราอาจเห็นช่วงของการพักฐานหรือว่าแม้แต่การปรับฐานในระดับที่ต่ำลงกว่าเดิมครับ การไม่สามารถเคลียร์แนวต้านนี้ได้อาจนำไปสู่การทดสอบระดับแนวรับที่ต่ำลงซึ่งอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของตลาดและการเคลื่อนไหวของราคาในระยะสั้นนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามใกล้ชิดกันนะครับถ้าเกิดใครเป็นนักเทรดแบบระยะสั้นแต่สำหรับคนที่เป็นนักเทรดระยะยาวหรือไม่ใช่นักเทรดสิคนที่เป็น holders <laughs> ผู้ถือครองระยะยาวก็ ดูไว้แค่รู้เป็นความรู้แล้วกันครับไม่ต้องไปอะไรกับมันมากเก็บไว้อย่างเดียวฮะทำ DCA ต่อไป ครับยังไงก็ฝากติดตามข่าวสารเกี่ยว Bitcoin ด้วยนะครับทาง BitcoinCrazy ครับ บ้ากันสุดเรื่องของ Bitcoin นะทุกวัน 8 โมงเช้านะฮะที่ YouTube THAITOWN Channel คอนเทนต์ดีๆเพื่อคนไทยทั่วโลกนะครับเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ ใน Facebook Fanpage ของผมเองนะฮะ zacknowbody นะครับ ยังไงช่วย Subscribe ด้วยนะฮะกด Follow กดไลค์กดแชร์ส่งต่อคลิปให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็เติมกำลังใจให้กันนะฮะผ่านทาง True Money พร้อม Pay แล้วก็ Bitcoin Lightning Network ด้วยนะครับให้เท่าไหร่ก็ได้ตามใจคุณนะครับผมคุณสามารถที่จะสมัคร ซื้อ Bitcoin ได้ผ่านทาง Bybit ด้วยนะฮะใครที่ไม่มีกระดานเทรดที่แบบใช้ประจำหรือว่าอยากจะหากระดานเทรดดีๆผมแนะนำ Bybit สแกนได้ที่ QR Code สุดหน้าจอตรงนั้นเลยนะฮะหรือว่าลิงก์ใต้คลิปนะครับก็ลองเทรดกันดูแล้วกันปลอดภัยมากเลยพอสมควรเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ